อร่อย เมี่ยงผัก เราจะห่อ เอาส้มตำใส่ลงไป เอาห่อเมี่ยง อันนี้มันเป็นมันพริกอะไรนะ พริกแห้ง ห่อ อร่อย ครับครับ พี่น้อง ต้องไป ต้องกินมือ กินส้มตำไม่ต้องกินมือ แบบ ตำใส่อะ ตำใส่อะไรนะเม็ดกระถิน แซ่บหลาย ใครอยากมาเด้อพี่น้องป้องไป ใครอยากก็มาเด้อ กระถิน มะเขือเทศ เมี่ยงเมี่ยงใส่มะกอกด้วยนะ เมี่ยงไปด้วย มะนาวเป็นชิ้นเลยนะพี่น้อง ปื๊ดห่อห่อห่อ มัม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  โจมีลูกค้า โจมีลูกค้าอ๋อจอด <laughs> ไม่เป็นไรพี่ไอ้าย จอดจอดจอดไม่เป็นไรตัดผมเนี่ย วันนั้นแม่ลืมแม่บอกว่า ลืมบอก ให้พี่เคนลงตัดผมให้วันหลังให้ตัดผมให้น้องชายอยู่ พี่แทรักบอกว่า ฮู้เนี่ยเมียงเมียง อืม อืม ตำไข่มะกอกเลยเหรอ เราต้องกินมือนะ ถ้าเกิดว่า กินส้มตำเราต้องกินมือ ใช่ เพราะเลยถ้ามีมะกอกอร่อยแน่ พี่หวานลบ7อันนี้หนูขึ้นไม่นานนะพี่เพื่อน แต่ชาวบ้านหนูก็ลงแล้ว เพราะว่า พี่วานขอบคุณค่ะพี่วาน หนูไม่มีคลิปลงหนูก็เลยมาไลฟ์ ส่งงาน หนูไม่ได้ลงคลิปเพราะว่าหนูไปส่งกำลังใจหนูออกจากบ้านแม่ปาหนูเฝ้าบ้านแม่ปา ตลกตกลงแนวนอนบแล้วแนวตั้งนี่แหละพี่วันบไลฟ์หรอกแนวนอน เพราะว่า ไลฟ์แนวไหนก็ได้เหมือนกัน มันก็ไม่ได้ต่างกัน เราเนี่ยเราไลฟ์แนวตั้ง มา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  คุณเอสเอสเอสกินอะไรกินส้มตำแล้ว เพราะว่า